โอม
โอมสายชิวนะ
อันนี้ โอมสายชิวเอาลองใส่แว่นให้ดูหน่อยครับ
อืม โอ้ท่านฤาษีบ่
ท่านฤาษี
เออ
อู้สุดยอดท่านฤาษีทำอย่างนี้หน่อย สุดยอดท่านฤาษีมาจากทางไหนครับ
โอ้
มาจากบ้าน
มาจากบ้านบ้านอยู่ตรงไหน
บ้านอยู่บ้านยางเส้นสอนยางโตเขาอยู่ไกล
บอกแล้วท่านฤาษีจะไปทางไหน
ไปทางฤาษี
ทางท่านฤาษีมีอันนั้นยัง คาราบาวยัง
ยังเลย
กินยัง
ยังเลย
อ๋อเดี๋ยวผมจะ ซื้อคาราบาวให้กินกี่ขวดดี
ให้กี่ขวด
อ๋อแล้วแต่ท่านฤาษี
ขวดเดียวขวดเดียว
อ๋อขวดเดียว
คนเดียว
ขวดเดียวท่านฤาษีจะไปซื้อเองหรือว่ายังไง
ที่
ซื้อเองใช่ไหมอ๋อ
สิ
ท่านฤาษีจะเดินไปเดินมาจากทางไหน
เดี๋ยวจากทางบ้าน
ในบ้านเฮ้ยถอด โอ้สุดยอด ถอดหมวกหน่อยถอดหมวกหน่อย โอ้นี่แหละของแท้ FC ผมเลยครับผมจะดูท่านฤาษีประจำ
ไปแล้วก็
นะ ท่านฤาษี
โอ้
ออกเข้าไปในตลาดนะครับ
ท่านฤาษีชื่อจริงๆชื่ออะไร
ไปโค้งไปเรื่อยๆแล้วก็
ยึดเป้าสูงเนิน
อะไรนะ
จะเป็น
ยึดเป้าสูงเนิน
อ๋อ
เข้าไปในตลาดแล้วจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ
สมยุทธ
ยงยุทธ
ยงยุทธอ๋อยงยุทธเป้าสูงเนิน
เลี้ยวซ้ายไปแล้วจะเป็นทางลาด
ยอด
หรือว่าจะออกนี่ก็ได้ครับ
ท่านฤาษี
ผมเป็น FC เลยนะ
ถ้าออกนี่จะง่ายกว่าไหมครับเพราะว่าถ้าตรงไปมันต้องไปตลาด
เดี๋ยวผมจะให้
เนี่ยไปสี่แยกไปใช่ไหมครับ
ว่าเนี่ยคนดังเลย
คนดังท่านฤาษี
เออ
เนี่ยรู้จักใช่ไหม
โอ้ยมันหลายแสนเนี่ย
โอ้คนดูเยอะใช่ไหม
แฟนคลับ อืม
เฮียก็แฟนคลับใช่ไหม เออ
อ้อมไปเลี่ยงเมือง
แล้วท่านฤาษีทำอะไรเป็นบ้าง
แต่เลี่ยงเมืองอ้อมไปนี่เลย อันนี้มันเข้าไป
ทำเป็นหลายอย่าง
เป็นหลายอย่างมีอะไรบ้างอ่ะ
ในตลาดครับเข้าไป ครับผม
เช่นเชื่อมโครงหลังคา ออกเหล็กออกอะไร
โอ้โห ออกเหล็กออกอะไร แล้วก็ทำอะไรเป็นบ้างอ่ะไอ้อีกอ่ะ แล้วอาชีพท่านฤาษีทำอะไร
มันไม่ได้ทำอะไร
ไอ้ช่วงนี้ไม่ทำอะไรใช่ไหมกินคาราบาวอย่างเดียว
ทำอะไรอย่างเดียว
คาราบาวอย่างเดียว ใช่ไหมเฮียเขาจะกินคาราบาวอย่างเดียวป่ะ สุดยอดเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แอด
เอ๊ะ
เอาไปเป็นพรีเซนเตอร์
เดี๋ยวเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อยได้ไหม
ใช่
เออ
เป็นพรีเซนเตอร์แบบไหนอะดีครับ เดี๋ยวหา อันนี้ก่อนหาคาราบาวก่อนโนเนี่ย จะเอา 1 ขวดหรือว่า2
ฮะ
ขวด
สามคนก็ได้
อ๋อ2 ขวด2 ขวดขวดละเท่าไหร่
เดี๋ยวก่อนก็ได้
120 บาท
ขวดละ20 บาทอันนี้เอ้ย20
เฮ้ย
บาท
มั่วแล้ว
2 ขวด2 ขวด20 บาท
ไม่ใช่คน
แล้วบุหรี่อ่ะ
โอ้ย
อ๋อบุหรี่กี่ซอง
ไม่มีเงินซื้อ
อ๋อไม่มีเงิน อยู่ตรงไหน
ฮะ
มาไถยาเส้น ลูกน้องอยู่นั่น
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้ก็ซื้อยาเส้นได้ไหม
ได้
โอ้ได้
แต่ไม่ซื้อขอก็เอา
คาราบาว1 ขวด แล้วก็ยาเส้น1 ห่อ
อ๋อหนึ่งห่อ
ได้เนาะ รองเท้าไม่ใส่อ่ะ
แล้วเราใส่ไหม
อ๋อเดี๋ยว
อ่ะ
อ่ะดูตัวเต็มๆของฤาษีนี่เลยเนี่ย ชอบมากเลยอ่ะ
ถามการเมืองเป็นไงนายก
โอมสายชิว นายกเป็นยังไงบ้าง
เรียกสบายดี
นายกสบายดี
เรียกอะไรดี
สบายดีใช่ไหม
ป้า ลุงตู่เป็นยังไงดีไหม
ลุงตู่
โอ้ไม่ดีเลย
ดูสบายดี
เรื่องดูสบายดี
เราก็เป็น FC นายกด้วยเนาะ
อื ม
นี่ครับอยู่จะอยู่บุรีรัมย์จะเดินไปเดินมาแถวนี้ใช่ไหมเนี่ยผมครั้งแรกที่เคยเห็น ดูแต่ในคลิป
เจอตัวจริง
เออ แฟนพันธุ์แท้เลยครับ
เออ
เสี่ยโอมเขาชอบ ถ่ายลงท่านฤาษี
เสียอม
เสี่ยโอมอยู่แถวไหนครับ
ร้านอยู่ไหนร้าน
ร้านเสี่ยโอม
ตรงนี้บ่
โอ้ไม่
ใช่ไหม
นี่เสี่ยโอมสายชิวที่ถ่าย
อ๋อ
เรื่องท่านฤาษีอ่ะ
เออเออ ไม่รู้อยู่นะ
ร้านมอเตอร์ไซค์ซื้อขายมอเตอร์ไซค์อ่ะ
อ่ะโอเคครับ
เลย
เดี๋ยวท่านฤาษีจะเดินทางแล้ว ให้ไปส่งไหม
จอรี
อ๋อไม่ต้องรัก
เออ
โอเคครับใส่แว่นเลยเดี๋ยวจะใส่หมวกกันใส่หมวกเสร็จ
ท่านฤาษี
ใส่แว่น เสริมความหล่อครับ ท่านฤาษี
แกตัดผมมาใหม่บ่
สุดยอดเอ้า
เออ
ดีครับ สุดยอดโอเคครับ <laughs> มาเรา ขอให้โชคดีนะครับท่านฤาษี
ท่านฤาษี FC ครับเฮียมาเลยครับมาแล้ว
ดีครับ โอ้โอเคครับโชคดี
ท่านฤาษีครับ
รองเท้าก็ไม่ใส่นะ
อ่ะ ท่านฤาษี แกชอบกินคาราบาว
ผมใส่ชิวบ่ลุง แต่ก่อนผมยาวบ่
แต่พอผมยาว
ยาวแห้งบ่
ยาวอยู่
ไปเลยครับเราได้รู้จักท่านฤาษีแล้ว นี่แหละคนดังแน่มิมเนี่ย คนดูใน อะไรนะ ในโอมสายชิวอ่ะ เป็นล้านนะเนี่ย <laughs> คนดังครับ นี่เดินครับเดินทั้งวันเลยนะ
ไปละ เพิ่นจะไปซื้อของทวีกิจบ่
ไปที่พี่กิจ
เรามาเจอคนดังโดยบังเอิญ
นี่มั้งร้านพี่โอมอยู่แถวๆนี้แหละ
ไหน
อุ้ยรถไฟเนี่ย
ไหนร้านซีโอม
ตรงนี้แหละอยู่มุม
โอมสายชิวครับ จะมีมอเตอร์ไซค์เยอะมาก
รถไฟวะ
อยู่ติดๆกับทวีกิจนี่ป่ะ
พูนเตลิดไปอีก
เอ๊ะทำไมเปิดแอร์แซม
เปิดแล้ว เราก็จะเดินทางกลับแล้วโอ้
เฮ้ย
อยากมีบิ๊กไบค์ว่ะ
ของแท้เลยว่ะ
ของแท้ป่ะ
ใครชนทางหลังชนนม
ฮะ
อ๋อ
อ้าวผมมันคือสียังสี
เนี่ย
นี่เด้ร้านนี้นะเนี่ย
วัยรุ่น อ๋อนี่นะร้านสายนี่ครับร้านสายชิวครับนั่นเด็สายชิว รถเยอะเลยว่ะ
รถเยอะรถเยอะ
ซื้อรถมาขายป่ะ ซื้อรถมือสองมาขาย
ใช่ แต่เราก็
สายชิวสายชิว
จะเดินทางกลับบ้าน
อันนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วครับบ้านกรวด ดูร้านเสียอุ จะไม่ได้ลงไปทักทายนะ เพราะเราไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวนะ
เราดูแต่ในคลิปครับ
บอกเขาอยู่หูจักเขาอยู่แต่เขาบ่หูจักเขาหรอก
ใช่ไหม
เขาไม่รู้จักเราหรอก เรารู้จักเขาอยู่
แปลว่าท่านฤาษีต้องเดินมาตรงนี้แน่นอนเลยเนาะ เดินมาหาเสี่ยโอมตรงนี้เนาะ
น่าจะแม่นแล้ววะ เนี่ยมากับสาขา
สาขาครับ
มิมล้อเหล็ก
สาขาเจื้อ
เดี๋ยวจะพามาดูสถานที่ศึกษาของแซมวิ่งนะ
เป็นป่าขี้ของผมเองนะ
อยู่บุรีรัมย์นี่แหละครับ ตรงนี้เลย เกือบถึง
ส่วนมากจะพักอยู่รีสอร์ทไหน
เป็นหอครับ เป็นหอ
ไม่ใช่
ห้องเชือด ห้องเชือด
ไม่ใช่ตามศาลาบ่
ความ <laughs> ตามศาลา ตุงกับ
นี่ครับ ตรงนี้ป่ะแซม
ฮะ นี่ นู่น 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 นู่น
อ๋อ ยังไม่ถึงครับ แซมวิ่งเขาจะเรียนอยู่นี่ 4 ปีครับ
แต่ไม่ได้อะไรเลยนะ
ลงทุนไปประมาณเกือบ 3-4 แสน จบออกมานี่ครับ เนี่ย ถือกล้องอย่างนี้แหละ
<laughs> เขาบอกว่าตามรอยพ่อ
นี่วะ ไหน ไหน
นี่ นี่ ตรงนี้
นี่แหละ นี่ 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 วิทยาลัยอะไรวะ
นี่แหละ
อ๋อ นี่ไม่ใช่แซม
ผมก็ตามรอยตาตุงนะ
อ๋อ นี่ครับ
นี่ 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 อู้ นี่ นี่
สาว เบาๆ หน่อย สาว วิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ครับ
เอา
จบช่างยนต์ครับ แต่ว่าทำอะไรไม่
นี่ครับ
ทำอะไรเป็นบ้างฮะ
ตาตุงก็จบครูมาครับ แต่ไม่ได้สอนนะ มาถือกล่องเงือด นี่
ครูไหน
ครูตุ๋ย
อู้ แซม ไม่ว่าอย่างนั้นวะ
เอ้า ไม่เป็นอย่าง
ครูตุ๋ยค่อยตู้นะ
ไม่หวนก็ไม่ได้หวน
โอ้ย แซม ครับ เดี๋ยวกลับบ้าน เติมน้ำมันนะ
ผมก็ตามรอยพ่อ เติมแล้วเนาะ
แล้วนั่นล่ะ แล้วไป ไปย่อยหัวคุดล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย พอแล้ว พอแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไม่พ้น ไม่พ้น ไม่พ้นนะ ไป ไป ไปครับทุกคน สวัสดีครับ
โอ้ อันตรายเลยว่ะ